สวัสดีค่ะมาพบกับข่าวดารากันค่ะสาวๆาวเขินม้วนกับเหตุผลที่อเล็กชอบซื้อดอกไม้ให้โบถือเป็นอีกคู่ที่คลั่งรักมากๆสำหรับคู่ของอเล็กทีระเดชและโบเมลดาแถมยังมีโมเมนต,ต์หวานๆมาเสิร์ฟให้แฟนๆได้ฟินอยู่ตลอดโดยหนุ่มอเล็กมักจะมอบดอกไม้ให้หวานใจแทบทุกโอกาสสำคัญซึ่งเจ้าตัวอธิบายเหตุผลผ่านนายเอนเตอร์เททนว่า ปกติเป็นคนที่ค่อยไม่ชอบซื้อดอกไม้เพราะมองเปลืองเงินอยู่ได้สองถึงสวันก็เหี่ยวแล้วแต่โบชอบมากทุกครั้งที่ส่งให้โบจะนั่งดูดอกไม้ทีละดอกเลยเขาชอบมากเราก็เห็นถึงความชอบของเขาแล้วเขาก็มีความสุขจริงๆตอนได้รับดอกไม้เราเลยชอบส่งให้รู้สึกไม่เสียดายเงินคือก่อนหน้านี้เราเสียดายเงิน แต่พอเราเห็นถึงความสุขของเขาเวลาที่ได้เลยรู้สึกว่ามันคุ้มค่าที่จะซื้อหลังจากบทสัมภาษณ์เผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตเข้ามาอิจฉาสาวโบกันใหญ่บอกอยากมีแฟนแบบนี้บ้าง